แม่น้ำเปล่าสี่ขวด
น้ำเปล่าสี่ขวด มีอะไรมั่งอ่ะ
มีแต่น้ำเปล่าๆนี่เลย
ทอนเท่าไหร่หกสิบ
แม่มีห้าบาทป่ะ
ทอนหกสิบ
น้ำแข็งสิบบาท
น้ำแข็งสิบบาท
แม่ปกติยักตักสองตัก แม่ได้แล้วนะ ขอบคุณ
ค่ะ สิบบาทเขาตักไปเท่าไหร่สามแก้วเหรอ แก้วสิบบาท มาเย็นเย็นมาเย็นเย็นจักหน้อยดิน้ำแข็งกับที่พ่ออีกได้ป่ะนี่
น้ำแข็งสิบบาทน้ำปลาหนึ่งขวด
ครับผม
ยี่สิบนะคะ
ค่ะ ขอบคุณมาก
ไอ้กันใช่ ว่าใส่น้ำเธอกับแม่สามพัน
สามพันเดี๋ยวอำนาจมา ให้อำนาจมาจัดแช่เลย อำนาจมาจัดแช่เลย การใช้เขาบอกเอาสามพัน
ติดแล้ว ติดแล้ว
อัน การใช้มาเสียวสามพัน ถ้านั้นแล้วพ่อกับแมวอีกขนาด อยู่ไหนไกลปะ
สปอนเซอร์มาสี่
ให้เขามาส่งได้ไหม
แม่น
โอเค
เขากำลังมาส่งสปอนเซอร์สี่เอ็มร้อยหนึ่ง
โอเค
แล้วก็เป็นต้าสามแล้วก็น้ำม่วงสอง
เขามีน้ำแข็งไหมล่ะ
บัวเขาจะเวลาส่งน้ำ
อยู่หนีมีปะ แถวข้างหน้ามีไหมไปถาม
ไปแล้ว
ไปถามดู ถามดูมันน้ำแข็งอ่ะ
ติดแล้ว
เอาอะไร ไอ้นายพุกเอาอะไรเธอเอาอะไร
หนึ่งน้ำแดงหนึ่งแล้วก็น้ำเปล่าสอง
โทรให้นางมาที่จะให้นางไปไปปาดผักหอมมาจากคั้นเนี่ย
ย่าโดนย่าไหม
โดนอยู่
โค้กหนึ่งน้ำแดงหนึ่ง
ถ้ามันถ้าปิดประตูแล้วมันถึงจะเย็น
นิดหน่อยหนึ่งเนาะ
ถ้าไม่ปิดประตูมันไม่เย็นมันจะ
ก้อนน้อยหนึ่งเนาะ
ลมมันจะหลวง
ปิดจังเลยเนาะ
ค่ะ เอามันนาดมาแซ่แม่นาดแซ่แม่
ไอ้กันใช่บอกว่าใส่น้ำสามพัน
เออเขาซื้อ
แค่
อะ
เท่าไหร่ลูก
ห้าสิบครับแม่
ฮะ
แจ้งเดี๋ยวบอกห้าสิบครับน้ำ
รวมทั้งหมดห้าสิบไม่ได้ทอนนะคะ
ครับ
ใส่ใส่ถุงสิลูก เอาใส่ถุงเอาเองเลย นั่น นั่นไง เออ
นี่
ตอนนี้คือบริการเองนะจ๊ะ คนขายไม่อยู่จ้า <laughs> บริการเองแล้วเอาตังค์มาให้คุณคุณนายแม่ อยู่ตรงนี้ค่ะ น้ำแข็งเหรอจ๊ะ เอาเลยจ้านั่น
แล้วก็น้ำเปล่าสามแม่สองแก้วน้ำเปล่าสามห้าสิบหกเจ็ดแปด
ค่ะ ค่ะ
แปดสิบบาท
ค่ะ
ปั๊มน้ำมันยังไกล
คุณขอบค่ะ
ว่าแล้วว่ามันสิไปหาเลาะว่ะอีคำเลาะตัวนี้ เอ้ยมันอีคำเลาะ
ไปเยี่ยว มันไกล ห้องน้ำไม่ใช่ใกล้ๆ
ครับ
เนี่ยเนี่ยเสียบี้เอามาแล้วเธอไปจัดการมาเลย
เอาใส่ถุงมาครับ
เหมือนเดิมมะเนี่ย จัดการเหมือนเดิมมะเนี่ย ขั้นขั้นแล้วก็ล่างล่างแล้วเอามาให้แม่แม่ก็จะปรุงกะละมังเขียวไปเลย
ครับผม
มาพรุ่งนี้พอดี
เออไหน
น้ำเปล่าบริการเองเลยจ้ะลูก
น้ำเปล่ากี่ขวดจ๊ะ
เปล่าสองขวดจ้า
สองขวดน้ำมันท่านเย็นไปไหนเด้อ
บ่ทันเย็นบ่เอาจ้า
เย็นแล้วเนาะ
เอาเอาน้ำแข็ง เอาน้ำแข็งเปล่าจ้ะ
เอาน้ำแข็งเป่าใส่ก็ได้
ฮะ
แล้วก็
เปิดไฟไปนี่ เปิดไฟไป
ถ้วยโฟม
สิบบาท
ยายเอาถ้วยโฟมให้เพิ่นแน่
ถ้วยโฟมเหรอถ้วยโฟมอยู่ข้างหลัง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะลูก
ก็ยังว่าบอกว่าไปอะไปห้องไปห้องน้ำกับตอนไปก็บอกว่าเด็กบ่มีใครได้ยินแสดงว่าไม่มีใครสนใจเรา
เอาสิบบาทแม่
สิบห้าบาท อย่า
ก่อนเลยแม่
ตอนอยู่มุมไหนห้องน้ำก็อยู่ปั๊มนั่นเนาะกว่าจะเดินไปก็เป็นลมพอดี อ้าวอ้าว
ไปว่า ไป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 
บอกว่าไปห้องน้ำกันเด้ออาจจะได้ยิน มีหน่อยแถวบ้านเพิ่นจะกินผู้เดียวตอน อะ เดี๋ยวบีกินผู้เดียวกับพ่อละตัว
เออ
เพราะมันบ่หลายเด่น
เออ โอ๊ย ส่ำใดก็กินส่ำนั้นล่ะ
ตักเอาเลยจ้าหนู ตักเอาโลด
แล้วก็คั้นส้มผัก คั้นส้มผัก คั้นแล้วก็ล้างร้อนร้อน ข้าวสาร เอาข้าว
พอดีเลยไม่ได้ล้างมือไปห้องน้ำมาพอดีเลย
เอาเอาข้าวสาร เอาข้าวสารมาจักหน่อยเด้อ ข้าวสาร
แซ่บอีหลี ตักเอาลูกตักเอาน้ำแดงมีไหมล่ะ
น้ำแดงก็ยังไม่มาส่งเลย น้ำแดงยังไม่มีมาส่ง เอาน้ำเขียวไปก่อน
น้ำ เอาน้ำที่มีก่อนลูก
เอาน้ำเขียวไปก่อนลูก น้ำแดงเขายังเอาไม่เอามาส่งเลย โอ้ย เป็นตา เอฟ ซี หลายแท้น้อมื้อแลง อะไร
นู่นเขาถ่ายเต็มอยู่นู่น ช่องไหนแต่ช่องไหนมาเป็นร้อยช่อง
อะไร
จำได้คนให้แว่นนี่ไง
ใส่นี่มา
สวัสดีค่ะ โอ้ข่อยสิได้แว่นน้ำพ่อใหญ่เนี่ยบ่น้อนี่เนาะ
สวัสดีค่ะ
คนนี้แหละที่ให้แว่นแม่
เดี๋ยว สิให้เธอไปเลาะจักสองสามคลิป
ฮะอะไรลูก
เธอทำอันนี้เสร็จแล้วให้ไปเลาะ
เอาเอาเลยลูกเอาเอา
อ่ะค่ะ
ตักเอง
ขายเองเลยลูก
เดี๋ยวหาเองค่ะแม่
รับตังค์ก่อน คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้พี่น้องขาคลิปหน้าจั่งเบิ่ง เดี๋ยวจะให้ดาราลุงแล่น จักสองสามคลิปก่อน